เราก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุด มีโอกาสแค่ไหนแล้วก็ ใส่ให้มันเต็มที่ก็อยากให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดเป็นสโมสร ยั่งยืนนะครับเป็นในอนาคต ผมว่าเชียงใหม่มีความพร้อมทุกอย่าง ก็จะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ สวัสดีครับ ผมเติร์ก สุรวิช โลกาวิทย์นะครับ ผู้เล่นเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ ก็เริ่มจากตอนสมัย เรียนโรงเรียนนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ไป เข้าเป็นโครงการช้างเผือกของ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ซึ่งตอนนั้นเป็น กึ่งกึ่ง academy ของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี นะครับ แล้วจบมาก็เล่นบอลอาชีพกับศรีราชา เอฟ ซี หนึ่งปีนะครับ แล้วก็ ย้ายขึ้นมาเล่นกับชลบุรี เอฟ ซี ประมาณ สาม ปีครับ หลังจากนั้นได้ย้ายไปปตทระยองครับ ย้ายอีกก็มีโอกาสได้มาอยู่เมืองเหนือเชียงใหม่ แต่เป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี ก่อนนะครับ แล้วพอถัดมาก็ได้มาอยู่กับเชียงใหม่ยูไนเต็ด ถือว่าผมนี่โชคดีในระดับหนึ่งนะครับ ที่ได้ได้ทันพวกพี่ๆยุคยุคชลบุรียุคนั้นนะครับ ที่มีทีมชาติทั้งชุด สิ่งสำคัญเลยคือได้ทัศนคติที่ดีจากรุ่นพี่ๆที่สอน แล้วก็แบบอย่างที่ดีในการแบบเล่นฟุตบอล ในการฝึกซ้อมทั้งในวินัยในสนามนอกสนามอะไรเงี้ยครับ แต่คิดว่าขึ้นมาในไทยพรีเมียร์ลีกครับมันไม่มีมันไม่มีคำว่าง่ายในทุกๆเกมครับ คือทุกๆเกมเนี่ยเราเราเป็น ทีมใหม่ทีมน้องใหม่ ในส่วนตัวเตอก็ตั้งเป้าว่าจะทำให้เชียงใหม่เนี่ยครับอยู่อย่างน้อยอยู่รอดพ้นอยู่ในทีหนึ่งต่อครับ เราก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุด มีโอกาสแค่ไหนแล้วก็ ใส่ให้มันเต็มที่ก็อยากให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดเป็นสโมสร ยั่งยืนนะครับเป็นในอนาคต ผมว่าเชียงใหม่มีความพร้อมทุกอย่าง ก็จะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวมันก็เป็นอันดับแรกเนาะก่อนก่อนที่เราจะออกไปทำงานหรือว่าถ้าเราแบบ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ มีคอยให้กำลังใจหรือว่าเรากลับมาหาครอบครัว ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วทำให้เราแบบมีเติมพลังเติมไฟในการที่จะออกไปต่อสู้ในการทำงานนะครับ ถ้าครอบครัวแข็งแรงผมว่า ตัวเราไปคนเดียวสามารถทำงานได้เต็มที่มันมันเป็นอะไรที่ผมว่า perfect ครับ แมตช์กับชลบุรีก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาเล่นที่สนามชลบุรีสเตเดียมอีกครั้งหนึ่งครับก็จะพยายามทำให้เต็มที่ในวันเสาร์นี้ครับก็อยากเก็บสามแต้มให้ได้เพื่อความมั่นใจของทีมเราแล้วก็สามารถกลับมาได้ ในเกมต่อๆไปครับ ฝากแฟนบอลเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกของพวกเราเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่ขึ้นมาก้าวเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนะครับก็เข้าใจอารมณ์แฟนบอลเหมือนกันว่าอยากได้รับชัยชนะหรือว่าเป็นอันดับที่ดีกว่านี้แต่พวกเราก็ได้ทำงานหนักแล้วก็ตระหนักถึงผลการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นพวกเราทุกคน เข้าใจดีครับว่าแฟนบอลต้องการอะไรเราพยายามทำทุกวิถีทางอย่างเต็มที่อยู่แล้วครับเพื่อที่จะให้สโมสรแห่งนี้ครับก้าวต่อไปข้างหน้าเพื่อที่จะได้รับชัยชนะอย่างที่แฟนบอลตั้งใจไว้นะครับก็อยากให้แฟนบอลอดทนอีกนิดนึงครับพวกเรากำลัง เรียนรู้ ลีกนี้ที่มันใครๆก็บอกว่าเป็นนรกไทยลีกใช่ไหมครับแต่มันก็ไม่ง่ายจริงๆครับก็พวกเราใหม่ใหม่จริงๆก็พยายามเรียนรู้ปรับตัวทำให้มันดีที่สุดเพื่อแฟนบอลเพื่อสโมสร เพื่อจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยครับพวกเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ขอให้แฟนบอลเชียงใหม่ให้กำลังใจพวกเรานะครับพวกเราจะทำให้เต็มที่แน่นอนครับไม่มีท้อไม่มีถอยสู้อย่างเดียวครับ